สวัสดีครับ Land Bike ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ขายปลีกขายส่งนะครับ ใครจะซื้อไปขายต่อหรือซื้อไปใช้ มีให้เลือกเป็นพันคันนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเชิญเลยครับ จะสวย รถครับผม เอารถครับผม สวัสดีครับ
นี่อยู่ Land Bike นะครับผม
ครับ
โอ้โห วันนี้มากันเป็นยกทีมเป็นไง
ไม่ปั่นเรื่องแต่หัวไม่ปั่นเพิ่งปั่นมา
รถ
กำลังจะไปพี่
รถเป็นไง
มันปั่นไม่ออกเหรอ
ฮะ
ปั่นไม่ออก
คันนี้เหรอบอร์ดวอล์ก
ใช่
อ๋อคันนี้ที่คุณเอาไปเหรอโอ้ยงามจริง
ใช่ ใช่
โอ้โห
พอดีมัน มันมีปัญหาที่ที่คนนิดนึง
เป็นไง
ฮะคนมันปั่นไม่ไหว
ขาไม่ขาแรงไม่พอ
เออปากดีกันเถอะ
<laughs> ขาแรงไม่พอเลยโทษรถนะ รถเขาดีๆบอร์ดวอล์กไงลังโอ้โหอย่างดีเลยนะ อะไรเนี่ยฮะ คันนี้สวยนะ โอ้โหสวยสวยสวย เอาจากที่นี่ไปเหรอ
เอาเบอร์บัญชี
นี่นะฮะตอนนี้อยู่ที่ Land Bike นะครับมาดูจักรยานต่อเลยนะฮะ นี่นะฮะ กำลังเปิดร้านเลยนะฮะ นี่เปอร์โยสีสวยๆนะฮะยังอยู่ สีฟ้านะฮะเปอร์โย คันนี้ อ่าไปหลายคันแล้วนะฮะ ฟูทรงฟูซับหายไปหลายคันแล้ว นี่นะฮะอันนี้เป็นจักรยานแม่บ้านนะฮะก็โอ้โหไปเต็มตอนตอนนั้นกองเต็มนะฮะมาอีกแล้ว เต็มไปหมดเลยนะฮะ นี่แล้วนี่จักรยานเลยวะเนี่ย โหเด็ดเด็ด เป็นเหมือนสกูตเตอร์เลยนะฮะ โหคันนี้ โอ้ ปั่นได้ด้วยน่าจะเข็นได้ด้วยมั้ยเนี่ย นะลุน ลุนเป็นสกูตเตอร์ได้ด้วย นี่นะฮะ โอ้โหนี่ยังมีเลยนี่ตรงนี้มินินะฮะหลุย นี่นะฮะรถหลุยก็เยอะ นี่เต็มไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะเลือกจักรยานไปปั่นนะฮะ ไปลุยกันสัก อีกวันหนึ่งนะฮะ เอาคันไหนดี เบนชี่ก็ไปหมดแล้ว โอ้โหวันนี้เลือกคันไหนดี โอ้เบนชี่ก็ไปหมดแล้วขวัญใจผมหายหมดแล้ว เออ
เยอะเยอะการที่กองเยอะ
มีเหรอโอ้โหกว่าจะได้ทำนี่คันนี้ผม เฮ้ยน่าสนนะ คันนี้เฟรมเท่าไหร่วะเนี่ย
แม่ออกแม่ออกแม่
คันนี้ไซส์อะไรนี่พี่แลน
สายใหญ่นะตรงนี้น่าจะคนร้อยเจ็ดสิบห้าจีอ่ะ
โอ้ไซส์ใหญ่ อดเลย โอ้โห เดี๋ยวหาเบนชี่นะฮะเบนชี่ เบียนชี่ เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะเอาน้องรักผมไปอีกแล้ว หายไปหมดหลายคันแล้ว คันดำนี้ก็น่าสนนะโลมา เดี๋ยวดู speed นะฮะ
มาพี่เบนเร็ว เร็วพี่ ได้เลยแม่ก็เอาคันไหน
เนี่ย โอ้โห
มีเวลาให้เลือก เยอะ
อ่านี่สวัสดีครับในนี้คุณแม่นะฮะมาเลือกรถวันนี้เราจะไปสุดยอดกันวันนี้จะไปลองปั่นกันนะฮะ โอ้คุณแม่คันนี้เลยใช่ไหม
น่าจะคันนี้นะ
โอ้โหต้องต้องดูไซส์ก่อนนะฮะ
ใหญ่ไปมั้งตัวนี้ นี่ใหญ่ไหมผมว่าประมาณประมาณ
อันนี้นะ
ตอนแรก
ต้องลองลองดูนะฮะ
ไม่ได้แต่ว่าไอ้ตัวนี้ใหญ่
โอ้โห แม่ไม่ลองนี่เหรอเสือหมอบไม้ไผ่
ไม่เอาไม่ชอบแต่จริงๆแล้วก็มองคันนี้แหละ
<laughs> อันนี้โลมานะฮะ
อันนี้เกียร์หนึ่งจุดห้าป่ะ
อาร์ติก้า
อันนี้ก็เหรอ
นี่เป็นอาร์ติก้าแต่อาร์ติก้าตัวเก่า
ไทก้าเก้า speed
อ่าสิบตัวนี้สิบ
สิบสิบแล้วใช่ไหมโอ้
ล้อคาร์บอนเป็นคาร์บอนด้วย
โหนี่โอ้นี่คาร์บอนเลยนะคันนี้ นี่นะฮะวันนี้คุณแม่เขาจะพาเราไปลองด้วยนะ
อันนี้ถูกไป
อ่า
นะ คุณอันนี้คุณคุณแม่ของแฟนคุณ
เดี๋ยวก่อนพี่ ใช่ใช่ครับ
อ่า
ขอลงอีกนิดนึง
ไงแล้วคนไหนแนะนำตัวกันหน่อยแล้วมาคุณพาไปแนะนำตัวหน่อย
อันนี้คุณผิงครับ
เนี่ยอันนี้คุณผิงนะฮะ
คุณผิงนะ
สวัสดีครับคุณผิงครับอันนี้คือ
คือแฟนผมเอง
คือ คืออะไร
คือแฟนผมเอง
คือแฟนคุณอ่า
ใช่อันนี้คือแม่แฟน
อันนี้คุณแม่แฟนนะสวัสดีครับ
ครอบครัวปั่นจักรยานนะ
ครอบครัวปั่นจักรยานนะฮะเพิ่งมาปั่นกัน
ใช่ นี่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 เขาแม่ชอบชอบเกียร์ร้อยห้าพี่อธิบายเกียร์ร้อยห้าหน่อยดีว่าจริงๆแล้วมันมันก็มีดีกว่าร้อยห้า
นะ อ่ะ มันจะดีกว่าร้อยสี่
มันยังมีร้อยสี่ แล้วมันจะเหนือก็คือร้อยหก
<laughs> แต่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 มันจะด้อยกว่าร้อยหก
ร้อยหกฮะ
นะร้อยห้า
ไปเล่นที่อื่นเถอะพี่อะ
<laughs> ฮะถ้าเป็นถ้าเป็นไทก้านะ
เล่นเล่น อ่า
มันก็จะดีกว่าพวกแมว
พวกแมว
แต่มันแพ้สิงโต
อ่า มันแปลว่าสิงโตนะเอ้ยมันแปลว่าเสือ โอ้ยพี่นี่มั่วแล้วเนี่ย
<laughs> นะ อันนี้คุณคุณแม่ปั่นจักรยานมานานยังดูโหคุณ
นะเฮ้ยมืออาชีพมืออาชีพมืออาชีพ
เฟี้ยวมากเลยนะฮะเนี่ยโอ้โหดูยังสาวอยู่เลยนะฮะ คุณแม่ยังสาวอยู่มากเลยรู้สึกว่าจะแก่กว่าคุณอีกนะ
แก่
<laughs> ไม่ใช่
ผมแก่ว่ะ
คุณน่ะแก่กว่าดูหน้าแล้ว
เออ
ฮะ
พูดจาตกลงเราทีมกันทีทีมเดียวกันไหมเนี่ย
ใช่ไหม
เออ
ดูสิอันนี้คุณแม่ปั่นมากี่ปีแนะนำหน่อยสิคุณแม่ปั่นมากี่ปี
ได้ได้ ก็น่าจะห้าปีนะก่อนก่อนนั้นเขาปั่นเสือภูเขาอยู่ที่เอ้ยเสือเออเสือภูเขาที่
ไปยืนตรงนี้
ที่อุทัย
อ่าฮะ
ภูเขามันจะเยอะแต่ผลสุดท้ายไอ้คำว่าภูเขามันไปใช้คนละลักษณะกัน
อ่า อ่า อ่า
เออเขาก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเสือหมอบตอนที่อยู่
เสือหมอบทางเรียบ
ใช่อยู่ที่กระบี่สามปีใช่อ๋อเขาเป็น
กระบี่ อ๋อไปปั่นที่กระบี่ด้วย อ๋อ
เกษตรอำเภออยู่ที่กระบี่
อ๋อเป็นไปปั่นที่กระบี่ก็กระบี่นี่มันขึ้นลงขึ้นลงเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ยังสวยเลยนะพี่นะ
ทาง เหรอ
เออแล้วเขาก็เลย
คอมันต่ำของตัวนี้
ย้ายกลับมาเพราะว่าเขาคิดถึง
อ่าฮะ
มันเป็นสไตล์
ลูกแล้ว
อ่าฮะ
ของแนว racing มันจะคอต่ำ
เขาก็เลย ติด
อ๋อ
จาก
ก็
ก็เลย
เสือหมอบ
ถ้าเรา
ทุกวันนี้ก็เลยปั่นที่สกายเลน
อาจจะเมื่อย
ใช่แล้วตอนนี้
ไม่
ไป
คือถ้าทรงนี้มันเหมือนคน
ข้าง เอ่อพับนิดนึง
คนเร็วเลยตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้
ไปรถ รถพับนิดนึงใช่เพราะเขาก็ซื้อมาจากที่นี่แหละ
อ่าคือใส่ใส่รถไป อ๋อ
ไว้วางใจแล้วมาซื้อที่นี่ก็ซื้อเลย
ก็ก็คือใส่รถไปปั่นเที่ยวตอนนี้
ใช่ก็ไปก็อย่างเช่นเราไปออกทริปก็สามคนก็
มันโด่งแล้วหน้ามันทิ่ม
อ่าแต่ไปปั่นสกายเลนประจำ
ว่ากันไป ใช่ใช่ไปปั่นทุกวัน
เห็นเห็นว่าปั่นพังมาห้าคันแล้วคุณแม่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
ภาษาภาษาบ้านผมเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
ใหญ่เลย
ล้างผลาญ
ได้ยาว
เออ นี่เฮ้ยพูดอะไร
โอ้ยอยู่อยู่
นี่แฟนคุณอยู่นี่
ใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่แล้วคุณกับแฟนปั่นมากี่ปีแล้วอ่ะ
เพิ่งปั่นพี่
กี่เดือน นับเดือนนับวันได้เลยไหม
เออครึ่งปีแล้ว
ฮะ
ครึ่งปีแล้ว
ครึ่งปีแล้วเหรอแล้วเป็นไงบ้างขา
โอ้ดีดีดีขาดี
โอ้โหเป็นน่องๆเป็นลูกๆเลยนะ
เอออ่าแต่รถรถพังบ่อยไง
ฮะ
รถพังบ่อย
รถจบยัง
ยังจบแล้วจบจบคันนี้จบ
คันนี้จบคือไม่เอาแล้ว
จบ ไม่เอาละ
อ่ะ อ่ะ
พี่เบนมาพร้อมยังมาเร็วมา
นี่นะฮะคุณแม่กำลัง
รถรถสเต็มคุณแม่
คุณแม่กำลังเลือกรถอยู่ฮะ
ซื้อไปแล้วก็เป็นรถสเต็มเอา รถสเต็มคือ
แต่ถ้าไม่ขี่ไกลก็พอได้แหละ
อ่ะ นะ
ถ้าขี่เราไปขี่ถึง
เอารถ
น่า
เอาไปรถสเต็มเอาได้ปะ
ไหนกัน ขี่ถึงไหนกัน
ว่าจะไปนครชัยศรีวันนี้
นครศรีธาตุนครชัยศรี
ไหวไหมฮะ
เออมันมีงานไม่รู้เหรอ
มีงานด้วยเหรอ
มีงานอะไรงานงาน
โอ้กำลังดีเลยโอ้โหมีงานวันนี้
วัดนิ้วรายงานอะไรไม่รู้
นครชัยศรีนะไปไปทางไหนพี่แลนถ้านครชัยศรี
นครชัยศรี
มุดมุดอุโมงค์นี้ไปก่อน
ถ้าไปแบบไม่มีรถเลย
อ่า
มันมีรถก็เข้าเส้นใน
เข้าเส้นในนี้ใช่ป่ะ
เออเส้นในมันมีเส้นนู้นเส้นสารยานครชัยศรีอ่ะ
อ่า
ไปเส้นนู้นปุ๊บแล้วก็วิ่งมันไม่ไม่ค่อยมีรถ
ก็ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
แต่ถ้าไปทางนี้รถมันเยอะไงใช่
วงวงเวียนนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวเราเข้าวงเวียนนี้แล้วก็มุดใต้สะพานไปนู้นอ๋อ
เดินใต้สะพาน ก็ตรงไปเรื่อยๆไปได้
โอเคไปได้เนาะ เดี๋ยวไปถามชาวบ้านเอา
ฝั่งนั้นมันมันไม่ค่อยมีรถรถน้อย
ฮะ
แต่ด้านนี้รถมันเยอะ
ฮะ
มันไปได้แต่รถมันเยอะ
นะไปทางรถน้อยๆแล้วกันโอ้โหนี่ฟูซับใหม่ๆก็มีนะฮะ ได้ข่าวว่า บี เอ็ม สีส้มขายไปแล้ว
หายไปแล้วครับ
แต่มีคันใหม่มาอ่าสีสีเงินใช่ป่ะ
คันใหม่มา ครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะเป็นฟูซับเลยนะเป็นไฟฟ้าด้วยเหรอ
ไฟฟ้า ไฟฟ้า
แต่ว่าแบตแบตอะไรครบไหมพี่
อ่าที่จริงมันครบแหละ
ฮะ
แต่ตัวนี้มัน เอาไปใส่คันนู้นอยู่
อ่าไม่แบตแต่มีแบตได้ใช่ป่ะ
เอาไปใส่คันนู้นก็เพิ่งสั่งมาอยู่แต่มีแบต
อ่ะเดี๋ยวให้
แต่ถ้าจะซื้อมีแบตแบตแบตพร้อมเพิ่งสั่งมา
ให้แม่ให้แม่ก่อน
แล้วช่วงยาวคันแดงนี่ก็สวย
ต้องต้องลองคล่อมเลยครับแม่นี่เอาไปคล่อมเลย นี่นะฮะ บี เอ็ม
ตัวนี้ยังยังยังพอได้ตัวนี้นี่
บี เอ็ม สีเงินนะฮะนี่คันนี้ เป็นเหมือนฟูซับเลยนะฮะ ฟูซัดนะฮะเนี่ย
ขี่ไม่ไกลก็โอเคอยู่พอได้อยู่
มี มีเกียร์
ถ้าจะปั่นก็มีแรง
บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะ นี่มีเกเรียบร้อยนะฮะ นี่ ไอเกนี้ใช้ได้หมดใช่ไหมพี่แลน
เอ่อใช้ได้ใช้ได้หมด แต่ตอนนี้เอาถ่านออกไป
อ่า
ไปก่อนไม่ได้ล็อก ไม่ต้องลงครับ
แปนแตดครับแปนแตด
นิ่มๆ
เนี่ย
แต่มันนิ่มนิดนึง
เอาละแม่มาก่อนแล้วครับ เค เอช จี เอ้ย เค เอส เอส
โอเคเลย
เออมีมีสมาชิกเขาถามว่า เค เอส เอส พวกเสือภูเขามีไหมพี่แลน ตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีครับ
เขาอยากได้สักคันหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้ไม่มี
มีเขาถามมาไม่มียังไม่มีเนาะ
ครับ
แต่อันนี้เสือหมอบนะ
สมอง
เค เอช เอส นะฮะ
นี่ดูละเอียดเลย
นี่นะฮะโอ้นี่ตัวท็อปเลยนะเนี่ย โอ้แม่
ล้อดีครับดุม
ดูละเอียดเลย
อเมริกันคลาสสิกดุมดี
โอ้โหแม่นี้ตาถึงนะฮะเขาเรียกโอ้โหตาดีมาก
คันนี้เท่าไหร่คันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้สองหมื่นปลายๆครับ
โอ้
คนที่ปั่นกัน
ทิป
อ๋อ
เบาดีไหม
ดูละเอียดเลยแม่โอ้โหตา
เบาด้วย
ตาถึงมากนี่นะฮะ
เบาเบา
แล้วแต่ก็เลยก็เลยแบบว่า
ตาดี
แต่รุ่นปั่นจักรยานแล้วเอง
แม่ปั่นมากี่ปีแล้วครับ
คือแต่เนี้ยคือ
หลายปีแล้วว่าสี่ห้าปีได้มั้ง
เหรอแต่ปั่นทั่วเลยครับภูเก็ตเห็นบอกว่าอุทัยอะไรอย่างเงี้ย
ไปไปทั่ว
โอ้โห
ตอนตอนไปอยู่ใต้อ่ะเพื่อนเพื่อนนักปั่นเยอะเขามีทีมปั่นเยอะออเด็ดอะไรอย่างงี้ก็ออกรอบกันไปบ่อย
ฮะ อ๋อ อ๋อโอ้โห ออเด็กด้วย เคยไปออเด็กกี่ครั้งแล้วครับ
อืมไปครั้งเดียว
อันนี้เป็นคาร์บอนหรืออะไรเนี่ยพี่แลนคาร์บอนป่ะ
คาร์บอนครับคาร์บอนคาร์บอนผสมอะลูอะ คาร์บอนผสมอะลู
โอ้โหเนี่ย โอ้โหสวยมาก
สวยนะเนี่ยคันเนี้ย
อ่ะ
สวยฮะสวยมากเลย
เดี๋ยวลองซิลองดิ
สงสัยได้ซื้อแล้วล่ะถ้าปั่นชอบกลับมาเนี่ย <laughs>
อันนี้อ๋อนี่เปิดไฟได้เลยเปิดไฟไม่มีเกียร์
โอ้โห อันนี้เป็นรถสามล้อนะฮะ
อันนี้กันกันโรคกันแบบว่ากันแบบ เอ้า เอาเหรอเหมือนแบบ traction control เหมือนแบบ
สามล้อ
กันลื่นไหลเนี่ยนะ กันแบบกันเลี้ยวโค้งกันอะไร
เห็นในเฟซลงว่าเดี๋ยวจะมีสามล้อเข้ามาหลายคันเลย
สามร้อยยี่สิบห้าคันแต่มีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลย
โอ้โหเอา เอาใจแม่บ้านสามล้อเลยนะคราวนี้นะ
แม่บ้านตัวนี้สามล้อก็ขายดีเลย
ทั้งทั้งสองล้อหน้าทั้งสองล้อหลังใช่ไหมมีหมด
ใช่สี่ล้อก็มี
สี่ล้อก็มีโอ้โห
สามล้อก็มีสี่ล้อก็มี
แล้วราคาเท่าไหร่พี่เฉลี่ยแล้วถ้าเกิดสามล้อเนี่ยสามล้อ
ล้อหน้า ก็ ถ้าพ่อถ้าพ่อค้านะก็อยู่ประมาณสี่พันกว่าบาท
อ่า
ถ้าพ่อค้านะแต่ว่าถ้าทำเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้ก็มีห้าพันกว่าบาทหกพันกว่าประมาณนี้
อ่าถ้า อ่าห้าพันนิดๆอ่าพอได้เนาะก็
ครับผม ครับ
คือมีทั้งราคาพ่อค้าแต่พ่อค้าเนี่ยต้องต้องบอกซื้อไปทำเองหน่อย
ครับ ครับต้องทำเอง
แต่ถ้าเกิดคนที่มาซื้อไปใช้เนี่ยคือทำให้พร้อมใช้
พร้อมใช้เลยครับประมาณห้าพันกว่าบาทห้าพันต้นๆขึ้นไปครับ
อ่า ก็แพงกว่ากันนิดหน่อยนะ
แล้วแต่สภาพ
อ่านี่นะฮะมาดูได้เลยนะเดี๋ยวจะมีรถไฟฟ้าเข้ามาใครที่ดูคลิปผมนะ
ครับ
ตอนคลิปผมลงมาแล้วผมว่ารถไฟฟ้ามาแล้ว
ว่าให้มาดูรอยเที่ยวก็ได้อันนี้เป็นอะไร
นะ รับรองมาแล้วนะฮะ
อุ้ย เบาเบาไหม
มันมีโช้คด้วยนะนี่มันมีโยก
ใช่มีระบบกันโยกอ่า
นี่เห็นไหมเห็นไหมโยกแล้วมันล็อกได้ด้วยเขาบอกมันล็อกได้ด้วยโอ้โหโอ้ยตัวโดนโดน
ล็อกล็อกไปด้วย เปล่าเปล่าไม่ใช่แซวเล่นเฉย เอาเอาเอาซะตอนเจ็บแล้วก่อน
<laughs>
ไม่อ้อขอโทษเนี่ย
ฮะ
นี่ไงกันโยกไงแม่ โยกกันโยก
ใช่มันมันมันล็อกได้มันล็อกได้
ไอ้ตรงเนี้ย ลองแบบว่ากันเฟรม
ตอนล็อกมันก็จะไม่โยกเนี่ยอย่างเงี้ยไม่โยก
อ่า ก็แน่สิ
ถ้าเราเปิด
โยกนิดนึง ก็แน่สิ ถ้าล็อกอ่ะ
อ่ะ
มันไม่โยก
ใช่เนี่ยเนี่ยโยกได้ปะเนี่ยผมปลดล็อกเห็นไหมมันมันสามารถ
เออ อ่า พี่ชอบโยกหรือไม่ชอบโยก
เขาเรียกว่ามันเหวี่ยงได้ผมเรียกว่าเหวี่ยงเดียวผมไม่ชอบโยกอะคุณเล่นมามุกนี้นี่อันนี้ล็อกนะ
อ่า แล้วอะไรอีกนะอันเนี้ยอันนี้ก็น่าเป็นเหล็ก เฮ้ยแต่มันมีเหมือนแบบแบบแบบขับสี่ด้วยนะอันนั้นคืออะไรวะเนี่ย
สวยนะ
มันอันนี้มัน ไม่รู้อ่ะมันเหมือนเป็นเหมือนเอารถยนต์เลยนะ เออเนาะแต่ไม่มีเกียร์ใช่ไหมไม่มีเกียร์นะเกียร์
นี่ฮะ อ๋อไม่มีเกียร์ ส่วนใหญ่จะเป็นของ Bridgestone นะที่สังเกตนะที่ผมเห็นเนี่ยเป็นของ Bridgestone ส่วนใหญ่เนี่ย
อืม ใช่ไหม
Bridgestone หมดเลย
บิสโตร
แต่ก่อน Bridgestone มันดังมากไง
อืม
นี่แม่ไปปั่นถึงไหนเนี่ย
ไม่รู้ปล่อยก็
ไปแล้วมั้งนครชัยศรีไปรอเราแล้ว <laughs> อันนี้เป็นหน้าร้านนะฮะนี่
ตอนนี้ตอนนี้
นี่นะฮะ อันนี้รถหน้าร้านนะฮะ รถแม่บ้านก็มี อ่ะ เดี๋ยวดูนี้ก่อนนะฮะ อยู่ที่พุทธมณฑลสายหกนะฮะ ใครที่อยากจะติดตามได้เลยนะฮะ Facebook นะฮะ เขาใช้สมรศรีลีศรีลาล้อมนะฮะ นี่นะฮะ Land Bike นะฮะ ตรงนี้ จำหน่ายจักรยานญี่ปุ่นมือสองทุกประเภทเลยนะฮะ เนี่ยแล้วก็เบอร์โทรตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดใครดูมาถึงตอนนี้นะฮะ ดูเบอร์โทรได้เลยนะฮะ แล้วก็มี คิว อาร์ ตรงนี้ Land Bike นะฮะ เปิดทำการทุกวันนะฮะ เพราะว่าแกอยู่ที่นี่อยู่แล้ว แปดโมงถึงสิบเจ็ดนะฮะ อ่า แต่ถ้าเกิดมา มาเช้าวันนี้ก็ได้นะฮะ คุยกันได้นะ โทรมานะ เรนู นี่นะฮะ โอ้เรนูคันนี้สวยป่ะ นี่ดาวฮอน จีออสนะฮะ แคนนอนเดล มีหมดเลยนะฮะ ทุกยี่ห้อเลย เนี่ย ดาวฮอนก็มีนะฮะ ดาวฮอนเนี่ยรถพับเนี่ยเป็นรถที่แบบว่า ยอดนิยมนะฮะ ยอดนิยมมาก โหนี่มินิโอ้โห นี่มาแล้วนะฮะ คุณแม่นักปั่นนะ คุณแม่สายปั่น นี่นะฮะ คุณแม่สายปั่นเป็นไงบ้างครับ
ปั่นดี
นะฮะ
ฉิวเลยอ่ะ
โอ้โห ดู นี่ทางเรียบเลยนะฮะล้อ
ใช่ใช่
ล้อก็สวยนะฮะ
ฉิวเลยคันนี้โอเคเลยอ่ะยกหน้าขึ้น
โอ้โหเบาไหมฮะแม่
ถ้าเบามากเลย
เบาเนาะ
เบามากแล้วก็ปั่นคล่องตัวด้วย
เนาะ ได้ดูละเอียดด้วยเนาะ ไม่น่าเชื่อ
สวยอ่ะ
เนี่ย เรียง เรียง เรียงกันละเอียดยิบเลยนะ ตอนเข้าเกียร์คงจะนิ่มเนาะ
นิ่มนิ่ม
จิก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 เลยนะ
จิกเลยใช่
มันไม่กระชากเนาะ เพราะว่าจานมัน
ใช่
มัน มันไล่กันขึ้นมา
โอเคเลย
โอ้โหคันนี้นะฮะ เป็นคาร์บอนเลยนะเนี่ย
ใช่คาร์บอนเลยเหรอคาร์บอนทั้งคันเลยไหม
ฮะเนี่ย ใช่ฮะ
ใช่
ดูแล้วน่าจะเป็นคาร์บอนทั้งคัน
สวยสวยคันนี้
นี่นะ
ปั่นฉิวมากเลยอ่ะ
ครับเนี่ย
แล้วก็
คาร์บอนหมดเลย
คล่องตัวดี
คล่องตัวดี
เบาด้วย
อ่า วันนี้ คันนี้เลยใช่ไหมฮะวันนี้ แล้วใครจะตามทันไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> อ่า
ยกหน้าอีกนิด
เสร็จแล้ว
ยกหน้าหน่อยยกหน้าหน่อย
สงสัย
อันนี้ยกนี่เวลาเวลาเบรกมันไม่กระชับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาตั้งให้นะฮะ ก่อนเราจะออกนะ แล้วได้ยังครับ ได้สักคันยังครับ คุณผิงผิง
ยัง
ยังไม่ได้เลย <laughs> อ่า ตัดสินใจให้ดีนะครับ วันนี้เราจะไปไกลหน่อยนะ ไปกลับก็เกือบยี่สิบกว่าโลนะฮะ นี่วินเทจก็สวยนะ เคยขี่เสือหมอบยังคะเนี่ย
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยนะ
สีแดงเนี่ยน่าจะสวยตอนนี้เกียร์หนึ่งมากเลยสีแดงกับสีขาวลองดิ
นี่ฮะ
นี่ยกแอ
เดี๋ยวเรามาเลือกกันนะฮะ นี่ฮะรถไฟฟ้าก็มีนะครับรถนี่พวกอ่าขาไก่นะฮะขาไก่ก็มีหลายคันนะ มีเยอะนะฮะมีเข้ามาแบบโอ้โหเบอร์ดี้ก็มี อ่าตอนนี้บอมตันยังมีไหมพี่แลน
ต้นหมดเกลี้ยงนะครับ
บอมโอ้โหบอมตันหมดเลี่ยงที่เห็นแดงๆจอดๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรหมดทำหมดแล้ว
หมดไปแล้วครับครับ
โอ้โหบอม
ไม่สวยก็ขายไปหมดแล้ว
โอ้โหบอมตันนี้
ขนาดไม่สวยก็ยังได้ขายอยู่
นะเป็นที่ของตลาดเลยนะ ขนาด เนาะก็ตกแต่จริงๆมันถูกนะประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะถ้าอยู่ที่นี่
ก็หมื่นหมื่นกลางๆถึงสองหมื่นต้นๆอ่าหมวยนะ
สองหมื่น นะอยู่ที่สภาพนะครับ
คุณแหม่มก็สามหมื่นกว่าไป
อ่า นี่นะฮะ
มีเยอะเลยแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำ
เยอะเลยนะฮะ มาดูได้เลยนะฮะมาดูได้เลย
ไม่ทำ พวกไฮบริดที่สวยเยอะ
ฮะ ก็คือว่าถ้าเกิดมามาก็มาเลือกเอาก่อน
ครับ
เนาะ
แล้วทำเสร็จก็มียังไม่ได้ทำก็มี
ฮะ ยังไม่ได้ทำก็มี
ครับ ยังไม่ทำก็สวย
นี่นะฮะขัดแล้วรับรองเงาเว็บเลยนะฮะไม่ต้องห่วง
ทั้งหมอบทั้งไฮบริดเต็มหมดเลย
นี่นะฮะสายวินเทจก็มีนะฮะตรงนี้นี่ รถวินเทจเยอะเลย ยังไม่ได้เข้าไปดูข้างในร้านเลยนะฮะตรงนั้นตรงข้างในที่อยู่ตรง ตรงนู้นนะฮะมีอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะฮะ ดูสองหนุ่มก็ทำอะไรกัน อืมไทก้าไทก้าเสือ
ล้างแอร์ เอาล้างแอร์
โอ้นี่สามล้อ
ทำไฟ
อ่า
ได้เอาทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อใครใครสนใจร้านแอร์
สามล้อสองล้อนะฮะ
ขึ้น story ได้นะ
แต่ร้านโลกในหมู่บ้าน เพราะว่า
พี่พี่ไปดูใหม่จริงเลย
ตรงนี้เขามีงานอะไรกันเนี่ย
งานวงงานบวชงานแห่
โอ้นี่สามล้อทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่ใช่ไม่เอี่ยมเลยอ่ะ
นี่ต้องประกอบ โอ้มาอ๋อสามล้อเขาเอามาอย่างนี้เหรอก็พับมาอย่างนี้อ๋อ
ใช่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  เขาได้ถอดมาเป็นชิ้นๆเพื่อแบบไม่ให้มัน
อ๋อ เออนี่ห่อพลาสติกมาอย่างนี้เลยเนาะ
มันเปลืองพื้นที่ใช่ใช่ใช่
ไม่แพงนะสี่พันห้าพันกว่าบาทเอง
ใช่ใช่
ห้าพันห้าถ้าเหล็กห้าพันเก้าเนาะ
ห้าพันเก้า
ถ้าขายปลีกอ่ะถ้าขายปลีกแปลว่าทำเสร็จแล้วแต่ถ้าเกิดพ่อค้ามาเอาเห็นก็บอกสี่พันกว่าบาท
ใช่ใช่
ก็ก็ก็ไปคุยกันหลังบ้านเอา
อ่า
แต่จริงๆแล้วนะใครอยาก เล้าใจเนี่ยนะพอเหอะเลิกเหอะเลิกคิดเถอะแบบซื้อซากไปประกอบเองอะเอ้ยผมพูดผิดซื้อแบบเป็นชิ้นๆอย่างนี้ไปประกอบเอง
ฮะ ยากลำบากถ้าเกิดถ้าเกิดซื้อ
ยากมากใช่
ไม่ถ้าเราไม่มีของนะคือมันทำได้หมดอะทิปแต่มัน
ใช้นะ เออ
เออ
ถ้าเราถ้าเราไม่มีของอะกว่าจะวิ่งไปหา
บางทีไปขาดนู่นขาดนี่
ใช่กว่าจะวิ่งเอา
เออ
ใช
มาเติม่เนี่ยโอ้เสียเวลา
อืม
เพิ่มอีกคันเดียวแล้วให้เขาประกอบไปจบเรื่อง
ถูก
ใช่ ซื้อไปแล้วจะใช้งานเลย
อย่าคิดว่าของถูกแล้วจะ
ผมอ่ะเดี๋ยวนี้เวลาคนนี้ซื้อของผมนะผมผมทักคำแรกเลยนะ
เอาไปใช้เองใช่ไหม
จะอยากได้ของถูกหรือได้ของ
อ่า
อ่า
อุ๊ยแมวกลัว ดูดิ
ผมผมเอางี้เลยนะ
เออ
นี่ชุดชุดขับไทก้า
ไอ้ทัก
<laughs> น้องไทก้า
เขาทักมาผมบอกว่า
นะเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะฮะต้องเลือกรถแล้วล่ะ
บอกว่า
อุ้ยอุ้ยวิ่งไปนู่นเลย เฮ้ยพวกคุณได้ยังแม่เขาได้ไปคันนึงแล้วนะแม่โอ้โหแม่งวดนี้แม่เขาเอาดูลาเอทไปขับเลยอะ ดูลาเอท
แค่เคดูละเอียด
ตัวท็อปเลย
ตัวไหนตัวไอ้คันไซส์เล็กกันนะ
เอ่อไอเค
ตัว
เอช เอส ดูลาเอทเลยชุดขับดูลาเอท แล้วอย่างนี้เราจะตามก็ทันเนี่ยก็ไม่ใช่เขาโอ้โหติดปีกบินนะ
ไม่เขาเขาซื้อหรือว่าเขาปั่น
เขาปั่นไงที่จะไปปั่นวันนี้
โอ้ยผมไม่กลัวดูละเอียดอ่ะ ผมกลัวอย่างเดียวกลัวไม่มีแรง
นี่
กลัวอย่างเดียวกลัวไม่มีแรงเอาแล้วเขาเอาไปไหนแล้ว
ไปลองไปลอง